การรณรงค์อุบัติเหตุเป็นศูนย์ด้วยการเพิ่มมาตรฐานระบบคมนาคมให้เป็นมาตรฐานสากลก็ถือเป็นอีกแนวทางการแก้ปัญหาที่วิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยต้องการพัฒนาค่ะเพื่อลดความเสี่ยงการเกิดอุบัติเหตุโดยเฉพาะช่วงเทศกาลปีใหม่ที่จะมีการเดินทางกันจำนวนมากติดตามจากรายงานค่ะ
ช่วงเทศกาลปีใหม่การคมนาคมในทุกระบบจะมีความแออัดมากขึ้นจากจำนวนผู้คนที่เดินทางไปตามสถานที่ต่างๆซึ่งหมายถึงความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุก็มีมากขึ้นตามไปด้วย โดยนายกวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ได้ตระหนักถึงความเสี่ยงที่เกิดขึ้นและบ่งบอกถึงคุณภาพชีวิตที่ไม่ปลอดภัยของคนไทยและยังนำมาซึ่งความสูญเสียทั้งงบประมาณและเศรษฐกิจและการลงทุนต่างๆได้
การจัดการลักษณะนี้ทำได้ไม่ยาก2ทาง อันดับแรกก็คือการคุมทางกฎหมาย จุดตัด 500 กว่าจุด จะแก้ไขอย่างไรนะครับ จะประสานงานกับหน่วยงานทางการปกครองอย่างไรนะครับ ตรงนี้ต้องเห็นใจรถไฟนะครับ แก้ปัญหาไม่ได้ด้วยตัวเอง 2 ก็คือเรื่องทางด้านเทคนิคด้านวิชาการ การ นะครับสร้าง นะครับระบบในการนะครับปิดนะครับจุดตัดไม่ว่าจะเป็นระบบไม้กั้นอัตโนมัติ ระบบสัญญาณ หรือระบบป้ายมีความเหมาะสมแล้วหรือยังอย่างนี้เนี่ยนะครับมันก็บอกแล้วว่าคุณภาพชีวิตของ คนไทยดูเหมือนจะไม่ปลอดภัย เพราะฉะนั้นแล้วต่างประเทศที่พัฒนาที่จะมาลงทุนบ้านเราก็ต้องคิดเรื่องนี้เป็นธรรมดาครับ
จากสถิติการเกิดอุบัติเหตุใน 182 ประเทศทั่วโลก ประเทศไทยอยู่ที่อันดับที่ 3 รองจากประเทศเกาะนีอูเอ และสาธารณรัฐโดมินิกัน ด้วยสถิติย้อนหลังตั้งแต่ปี 2552 จนถึงปัจจุบัน รวมแล้วกว่า 2,700 ครั้ง หรือร้อยละ 38 จากประชากร 100,000 คน การสร้างมาตรฐานด้านความปลอดภัยของระบบคมนาคมให้เข้มงวดมากขึ้น ถือเป็นสิ่งที่ต้องเร่งดำเนินการ
แต่ยังไงก็ตามเราก็ยังต้องการให้มันตัวเลขนี้เป็นศูนย์ให้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นหลักสำคัญก็อย่างที่นายกว่าเราต้องตรวจสอบทุกขั้นตอนของการที่จะดำเนินการในเรื่องโครงสร้างพื้นฐานอะไรต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นระบบ รถไฟระบบถนนนะครับสะพานอะไรต่างๆ ที่เกี่ยวกับเรื่องของที่เราต้องไปอาจจะมีโอกาสประสบอุบัติเหตุนะครับ ทุกขั้นตอนเพราะว่าทุกคนทำถูกทั้งนั้น เพียงแต่ว่าทำยังไงให้มันดีขึ้น เราสามารถลดในบางเรื่องซึ่งอาจจะเกิดจากผู้ใช้ที่ไม่ถูกต้องได้ในอนาคตครับ
การปฏิรูประบบคมนาคมขนส่ง นอกจากช่วยลดความเสี่ยงและเพิ่มความปลอดภัยได้แล้ว จำเป็นต้องได้รับความร่วมมือจากหน่วยงาน และประชาชนในการพัฒนามาตรฐานเทียบเท่าระดับสากลด้วย ทีมข่าวเศรษฐกิจรายงาน